Healthy Corner ขอนำเสนอ เชือกออกกำลังกาย TRX ครับผม TRX นี่ก็มีที่มาจากเชือกล่มที่นาวิกโยธินสหรัฐเวลาเขาไปออกรบอะครับ ไม่มีอะไรออกกำลังกายก็เอาเชือกล่มนี่แหละ มาใช้ออกกำลังกายก่อนจะพัฒนามาเป็นเจ้าตัวนี้ ใน 1 เซตก็จะประกอบไปด้วยนี่ครับ สมอประตู แล้วก็ TRX เส้นหลักครับ นี่ อุปกรณ์ครบพร้อมใช้งานตัดเย็บมาอย่างดีครับ สีสันก็สดใสสดใส ปรับความยาวได้ถึง 3 เมตร รวมทุกข้อต่อแล้วครับ อันนี้วิธีการใช้สมอประตูครับ ก็เอาไปขัดกับช่องประตูปิดประตู แล้วมันจะมีห่วงใช่ไหมครับ สามารถเอาตะขอเกี่ยวหรือจะพันก่อนก็ได้ครับ ถ้ายาวเกินไป แล้วค่อยเอาตะขอมาล็อกกับ TRX เส้นหลักนี่ พร้อมใช้งานครับ หลักการออกกำลังกายของ TRX ก็คือใช้แรงของร่างกายครับ ต่อต้านกับแรงโน้มถ่วงของน้ำหนักตัว นี่ เล่นได้หลากหลายหลายท่ามากครับ เหมาะกับทุกเพศทุกวัย มี 5 สีครับ ได้แก่ แดง น้ำเงิน ชมพู กากี เหลือง ส่งฟรีด้วยครับ สนใจติดต่อได้เลย